ตัวเลขเดิน ครับ ง่ายๆนะครับวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องขยะ recycle กัน ขวดตัวนี้จะแปลงเป็น3อย่าง1แก้ว2ถ้วย3โคมไฟเรามาดูกันอุปกรณ์มีง่ายๆครับเทียนไข กรรไกรไฟแช็กเอาไว้จุดเทียนแล้วก็ ซองโอวัลติน 3 in 1 หรือกาแฟก็ได้นะครับง่ายๆอย่างแรกเลย ไปเที่ยวปิกนิกหรือไปไหนไม่มีแก้วง่ายๆครับเจาะลงไปเลย นะครับ ตัดสบายๆ ไปหนึ่งรอบ ว้าว ได้แก้วกินน้ำแล้วครับ1แก้วครับ2ถ้วย นะครับเวลาเราใช้พวกนี้แทนถ้วยได้ไม่ว่าตรงส่วนกลางหรือไงเอาถุงวางลงไปพับขอบถุงเป็นถ้วยได้โดยเฉพาะขวดใหญ่ๆ 1.5 ลิตรแล้วสุดท้ายนี่เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ให้ดู โอเคใช้เยอะๆดีกว่านะ ตัดให้เป็นรูปดอกบัวนะครับเพื่อความสวยงามว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในการเวียนเทียนของปีนี้กัน ตามโรงเรียนนะฮะองค์กรหน่วยงานนะไม่ต้องทำให้สิ้นเปลืองนะฮะขวดพลาสติกขาวๆอย่างนี้สีขุ่นๆอย่างนี้สวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูกัน ทำแบบรวดเร็วว่องไวง่ายๆเพราะว่าอินเทอร์เน็ตอัพ YouTube ได้ช้ามากวันนี้ แล้วแต่ลีลาว่าใครจะพิ้วขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาส่งให้ดูนะครับทีนี้ถอดจุกตัวนี้ออก นะครับ จุกของขวดน้ำ นะครับง่ายๆสอดถุงเข้าไป เราหาสปอนเซอร์เป็นถุงกันดีไหมครับจะได้มีใช้กันเยอะๆใครเก็บไปขอสปอนเซอร์จากบริษัท โอวัลตินเนสเร่อะไรพวกนี้เป็นสปอนเซอร์ให้เราได้นะง่ายๆคืออย่างนี้ครับ สอดกลับเข้าไปที่เดิม นะครับ ในตัวถุง แล้วเข้าไปล็อก นะครับ เข้าไปล็อกกลับที่เดิม ไม่ยากนะครับปีนี้เราจะลอยกระทงกันเวียนเทียนนะครับขบวนแห่ของจังหวัดนะครับไปด้วยกันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ Floating Lamp ครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะฮะใส่น้ำเข้าไปนะครับเพื่อให้เทียนลอยอยู่ในระดับหนึ่งเสมอนะครับเอาเทียนนะครับจุดหย่อนลงไป เราได้เทียนแห่พรรษาเวียนเทียนง่ายๆไม่โดนมือและไม่ร้อนลมไม่พัดครับอยู่กับหนุ่มครับหนุ่มเชียงรายไว้เจอกันครับ